จะไปฟุตบอลหญิงโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูเกมกันก่อนจังหวะนี้ได้ยิงแล้วครับจังหวะนี้เซฟไว้ได้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ครับก็มาดูจังหวะ ครั้งหนึ่งนะครับ นี่มีไฮไลท์ครับ ได้ยิงจังหวะนี้เซฟไปได้สำหรับผู้รักษาประตู ปาริชาติอยู่ที่บอลเล่นสั้นๆกับโสจิรัตน์จ่ายมาครับปาริชาติได้โยนจังหวะนี้ได้โขกโอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียว จังหวะนี้ปาริชาติยิงเลยครับข้ามคานไป ครั้งหนึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีเป็น แนวทางอันดีนะครับที่ว่าวันนี้เรามีลีก สำหรับผู้หญิงทั้งลีกหนึ่งลีกสอง ได้ยิงจังหวะนี้เซฟไปได้แล้วซ้ำหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับ นครศรีธรรมราชออกนำสโมสรฟุตบอลหญิงศรีสะเกษหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขสิบสี่วรุณดาสุดเอื้อม นำประตู จังหวะนี้ครับดูพลิกไปของสุภาชายิงเจ้าสุภาชายิงก่อนจังหวะแรกนะครับแล้วก็เข้า บอลซองแตกนะครับสุมิตราซองแตกทำให้วรุณดาสามารถเก็บตกได้บริเวณหน้าปากประตู ชาติไทย จังหวะนี้พลิกได้สวยนะครับนวลอันโดได้ยิงซองแตกแล้วได้ซ้ำชนเสาโอ้โห ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ ที่ดีนะครับหมายเลขเจ็ดปริชาติเก็บได้ เนี่ยครับดูจังหวะนี้ ได้ซ้ำหนึ่งหนึ่งแต่ว่าบอลชนเสาแล้วเด้งออกไป ลูกนี้ จะกำลังจะหาประตูตีเสมอครับจังหวะนี้ได้โยนลึกเข้าไป เข้าซองผู้รักษาประตู ยาดาเซ็งย่องนิ่งทีเดียวสำหรับยาดาสารระบบลีกฟุตบอลไทยทั้งชายหญิงนะครับก็ได้โคกสองประตูต่อศูนย์ไปเลยนะครับพิญญาพัฒน์กลิ่นคล้าย ทำประตูให้เจ้าบ้านออกนำสองประตูต่อศูนย์ในช่วงต้นของครึ่งเวลาหลังนะครับจังหวะนี้
พิญญพัฒน์ กลิ่นคล้าย
โยนเข้ามาแล้วก็
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช
วิ่งหาตำแหน่งแล้วเข้ามาโขนครับตรงนั้นมีนักเตะศรีสะเกษอยู่
สอง สโมสร
สี่คน
ฟุตบอลหญิงศรีสะเกษศูนย์
แต่ไม่มีใครมาร์กตัว ไม่มีใครโสจิรัตน์ย้อนกลับมาที่นรัตพรนรัตพรโยนเข้าไปจังหวะนี้ ได้ยิงเซฟไว้ได้ครับสำหรับสุมิตรามิเชลโอ้โหอย่างที่บอกครับวันนี้สุมิตรามิเชล
ไปแล้วครับ เนี่ยนิดเดียว
เซฟระยะเผาขนไปเลยครับ เกือบเป็นประตู โยนเข้าไปจังหวะนี้ได้โขกลูกนี้สามประตูต่อศูนย์ไปเลยครับ โอ้โหเป็นหมายเลขสองเป็นหมายเลขห้าครับผม
นครศรีธรรมราช
มาชมไฮไลท์กันนะครับ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข ห้า พิชญาพัฒน์กลิ่นคล้าย
นี่ครับโอ้โห สองประตูที่ได้มานี้เป็นของพิญญาพัฒน์นี่มาจากจังหวะ
สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชสาม
คอร์เนอร์ทั้งสองนะครับเป็นผู้เล่นที่หาตำแหน่งในการเข้าทำได้ดีมากๆนะครับ
สโมสรฟุตบอลหญิงศรีสะเกษ
เดี๋ยวให้มัน เดี๋ยว